สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาด่วนมาด่วนเอ่อสั่งซื้อครีมสั่งซื้อกาแฟได้
ครับ
แอดมินเขากำลังทำงานอยู่เลขมาด่วนเลขมาด่วนว่าจังใดเกาะ
เดี๋ยวให้เจ๊แดงถามเนาะครับเนาะ
ผู้ใดมาเอาเลขแม่
อันปู่บ้านคำ
ผู้ใดมาเอาเลขฮะ
ไทบ้านคำ
ไทบ้านคำนี่บ่คำคำคำเลาะ
คำ บ้านคำเลาะบ้านคำเฮาบ้านนาท่อน
เขาเจ้ามาเอาเลข
ครับ
เขาเจ้ามาเฮ็ดเอาอยู่ไสแม่
โนนผาแดง
โน่นผาแดงอยู่ไส
ทั้งห้วยจิบจิ้งอันอันฟากบ้านขาวไปหั่นแหม
โน่นมันบัวโน่นมันนาด
บ่แม่นโนนข้างพุ่น
โน่นข้างพุ่นเขาจะเอิ้นโน่นหยัง
โนนผาแดง
โนนผาแดง
โน่นผาแดง
ครับ
ขี่ม้าขาวเพิ่นก็สิไปสะโนดแล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็สิขี่ม้าขาวไปสะโนด
ผู้ใดคนนี่บ่คนบ่มาเอา
อือ
ขี่ม้าขาว
ปู่ผู้อันนั้นเฮ็ดให้คุณชุมไปไปนี่เห็นพร้อม
ครับ
บ่เอาคือบ่เอิ้นเนี่ย
อันตัวเลขนี่กำมาพร้อมอียงสอนให้ฟังกำไว้เลยเลขแต่ละตัวกำ
ครับ
ตัวเลข
กอดไว้
ครับ
อ๋อ
กอดไว้
ป๊าด
อาอยากไปถ่ายทำเด้เนาะ
ห้วยก็จังว่าโอ้ยข้อยเว้าให้เจ้าฟังข้อยไปเบิ่งป๊าดว่าซั่น
อืม
สามคนนั้น
ไทบ้านคำมาเฮ็ดเอาเขาเจ้ามาจักคน
สามคนนี่เขาเจ้าได้เงินแปดล้านจนเจ้ามือย้านว่าซั่น
บ่ป๊าด
ได้
ห้า
ได้เท่าใดครับคุณ คุณยาย ได้เท่าใดครับ
ห้าเจ็ด
ได้แปดล้าน
ห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเขาเจ้าซื้อสองตัวเท่านั้น
บ่
เจ้าได้แปดล้าน
ได้เงินแปดล้าน
ป๊าด ได้แปดล้านพู้นน่ะครับคุณยาย
ห้าเก้าเจ็ด
ฟ้าวเอาแล้วฟ้าวหนีบ่ให้คนเห็นเลยก็เลี้ยงเพิ่นพร้อม
ป๊าด
เออ
ป๊าด ฟ้าวเอาแล้วฟ้าวหนีเลยบ่ครับ
เออฟ้าวเอาฟ้าวหนี
บัดงวดนี้เพิ่นมาเฮ็ดแล้ว
มาเฮ็ดแล้วมื้อมื้อนี้คันออกนี่มื้ออื่นวันพุธนี่เขาเจ้ามาเลยไปลาดเบิ่งโลดเขาเจ้าบอกเลย
ครับ ครับ ครับผม
อืมขนคิงลุกบัดนี้
อืมเขาเจ้าโทรไปซื้อทางอื่นเขาเจ้าถูกหลายเด้อบ้านขาวก็ได้
มันคือบ่ค่อยดังครับคุณยาย
ข้างบนบ่
เขาเจ้าบ่ให้มันดังเนาะ
บ่
เออ
เขาเจ้าบ่ให้ช่องใดเนาะ
ข้อยไปนั่งฟังคักๆเนาะ
ครับ
บ่ให้ซ่องไหนเลยฟ้าวหนีฟ้าวเอาแล้วฟ้าวหนี
เขาเจ้าย้านคนรู้จัก
อืม
อ๋อ แปลว่าคุณยายไปได้มาจาก
อ๋อ เจ้าก็ไปนำเพิ่นบ่
คนที่เขาเจ้าไปร่วมงานน่ะบ่ครับ ไปร่วมพิธีน่ะ
เออ อืม
เจ้าก็ไปนำเพิ่นบ่
ไปเบิ่งเขาสอนให้ฟัง
อ๋อ
ซุมมันไอ้ยง
อ๋อผู้เขาเจ้าไป
อืมปู่คักเด้อปู่อันเป็นนกมาบอกเลขพร้อมมาซั่น
เป็นนก
ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดพร้อมมาซั่นอียงสอืนให้ฟังป๊าด
อ ม
อ๋อ งวดที่ผ่านมานี่บ่ครับ
งวดผ่านมา
แล้วบัดนี้งวดนี้เพิ่นก็มาแล้ว
งวดนี้เพิ่นให้จั่งใด
สามอันสามสี่เก้าสามเก้าสี่ห้าก้อนเพิ่นให้อันห้าเจ็ดเก้าแม่นบ่มันออกห้าเก้าเจ็ดแม่นบ่เขาเจ้าก็ซื้อกลับกันจังซี่
สาม อืม อืม อืม
เท่านั้นว่าซั่น
อ๋องวดนี้เนี่ย
อืมงวดนี้
ตัวใด
สามสี่เก้าสาม
สาม
สี่เก้า
สี่เก้า
อืมสามเก้าสี่บ่บ่นั่นนั่นดอก
สามสี่เก้ามันก็เตะคนตัวคนออกซื้อสามเก้าหลายแม่นบ่
เขาบ่อัด อือ
ครับ
มันมันสิปีนบ่เป็นสี่สามเก้าบ่
จังหวะ
เนาะสันสามเก้านี่ถือคนทั่วประเทศเด้
ครับ
เก้าสี่นำหลายงวด
ฮะ เก้าสี่นำหลายงวดตินะ
เก้าสี่สี่เก้า
งวดนี้บ่ได้ซื้อจักตัวบ่
คันคันบ่บ่เป็นอันสี่เก้ามันก็สิเป็นสี่หกหกสี่เนาะ
โอ้ยอย่าแปลไป
แม่นครับ
เท่านั้น
หลาย
มันมีโอกาสครับ
แต่เขาเลยบ่ให้อืมมันมีโอกาส
เฮ้ยอย่าแปลไปเถอะ
เพราะว่าคนเริ่มรู้หลายเดะครับผม
อืม
หึ
คนเริ่มรู้หลายตอน
บ่ทันได้บ่ทันได้รู้หลายห้วย
บ่ทันรู้หลายดอกเราอันนี้เราเจาะสายตรงซื่อๆ
คนบ่ได้ยิน ขนาดนั้นขนาดนั้น
บ่
เออ
ขนาดบ้านนั้นผู้บ่รู้จักก็มี
อ้าว บ่ครับผม
อืม
ยาย
อือ
คนบ่ทันรู้
คนบ่ทันรู้
บังเอิญแม่นี่ไปรู้เพราะ
อ๋อ
ไปรู้
ว่าเพิ่นเป็นเลาะไปเลาะอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เลาะแต่คนรู้จักกันคือมาหาเจ้าจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาก็สิซื้อเลขดีเขาโทรไปซื้อ
อืม อืม
ยงมันเว้าให้ฟังเลย
อ๋อ ครับผม
อืม
เขาเจ้ามาเอานำกันบ่หลายเขาเจ้าฟ้าวเอาแล้วฟ้าวหนี
อืม ฟ้าวเอาฟ้าวหนี
อืม
หม้องหั้นเป็น
รอบรอบ
โนนผาแดงบ่ครับ
โนนผาแดง
โนนผาแดง
แล้วปู่เพิ่นเป็นปู่
โอ้คันมันออกตัวนี้มื้ออื่นเราไปเฝ้าอยู่พู้น
หยังครับตอน
ปู่เพิ่นมาจากสโนดเลยได้มาตามแม่น้ำสงครามนี่มาเลย
บ่
อ๋อ
ปู่ศรีสงครามคักๆเนาะมาจากสโนดพุ่นเนาะ
ครับ
อืมก็จะเพิ่นเชิญมาติ
เพิ่นสิอยู่หั้น
อืม สิอยู่นั่นอ๋อ
หม้องเพิ่นอยู่หั้นเออหม้องเพิ่นอยู่หั้น
เขาเจ้ารู้เขาเจ้าเลยมานั่งเอา
เขาเจ้ามาเอา
เขาเจ้าก็สิเฮ็ดคือจั่งอั่นอั่นอั่นหวยอั่น
ครับ
ไอ้หวยมือที่สั่นสั่นคือช่องอันอิหยังไปเอาแหม
ครับ
เนาะแม่นบ่
อืม
ครับ แต่ว่าอันนี้กำให้เป็นโตเลยบ่ครับคุณยาย
อัน คันคัน เออกำมันเป็นตัวเลยเขาเว้าให้ฟังไอ้ยงเว้าให้ฟังเห็นเฮ็ดให้ตาซุ่มไปนั่นเห็นพร้อมว่าซั่น
อืมกำมาเทื่อละตัวเลยติ
ครับ
กำมาเทื่อละโตกำไว้แล้วก็สิไปสิไปจับให้อยู่อยู่เพิ่นกองสลากพร้อมเพิ่นให้
อ๋อ อ
อ๋อ
ไปเหยียบืไว้
ม
กองสลาก
เลยเพิ่นแล้ว
บ่
รอบนี้เมาเหล้าโทว่าซั่นเขาเอาเหล้าโทให้เพิ่นกิน
ป๊าด
อืม ครับผม
อ๋อ
เพิ่นก็สิมีธุระเพิ่นเดี๋ยวไปหั้นเดี๋ยวไปนี่อยู่หั้นน่ะว่าซั่นเพิ่นเว้าให้ฟังพร้อม
เพิ่นเพิ่นกินเหล้าโท อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่เชื่อก็เชื่อเดะเนาะ
เออแต่ว่าผมนี่สั้นสางหลางผู้อันนั้นบ่ฟูขึ้นไปเลยว่าซั่นคือนิ้วมือเฮานี่สั้นไปเบิดผู้มาเอาน่ะ
ผู้เอาน่ะ บ่โอ
ผู้เฮ็ดน่ะ
้
ผ้ายามผ้าแดงผูกหัวผ้าแดงผูกเอวว่าซั่น
ครับ
อืม
แต่ว่าเอาคราวเดียวเขาเจ้าก็ฟ้าวหนีโลด
ครับ
อืม
อา
คันมันถูกอีกเขาเจ้าก็รวยอีกล่ะติบัดนี้
อืมก็สิ
เขาเจ้าสิมาเอาช่วงต่องวดบ่ครับคุณยาย
ป๊าดถูกแปดล้าน
เอาเพิ่นสิเขาเจ้าสิมาเลี้ยงวันพุธได้ปั๊บเขาเจ้ามาเลย
ครับ
เขาเจ้ามาแต่พู้นบ่นี่บ่แม่นมื้อนี้มื้อวานบ่เขาเจ้าเอาแต่พู้นบ่
วันเลี้ยงเขาเจ้าวันพุธ มื้อใดพุธวั่งหนึ่งหั้นน่ะ
อ๋อพุธหว่างหนึ่งนั่น
โอ้มาพุธมาทุกวันพุธครับ
อ๋อพุธหว่างหนึ่งนั่น
พุธหว่างหนึ่งหั้นบ่
เออเขาเจ้าสิมาเลี้ยง
อ้าว พวกเราคือบ่รู้ครับ
แม่ป้าไปอั่นสว่างโอ๊ยบ่รู้เดี๋ยวเขาเจ้าแฮ่งบ่ให้คนรู้เนาะ
ถ้าว่าเจ้าบ่ให้คนรู้
เขาเจ้าบ่ให้คนรู้ดอกมาเงียบเงียบ
ครับ บ่ได้ยินข่าวเลย
ซุมมันซุมนั้นไปเอาฟืนซั่นเด้อนำไป
ครับ
อืมซุมนั้นไปเอาฟืนเห็นเขาเจ้าก็เลยไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
อ๋อ
อ๋อ ไปเอาฟืนแล้วเห็น
เขา เขาเจ้ามานั่งก็สิมานั่งเอาหม้องใดมีเจ้าที่ใดเข็ดใดขวางก็สิ
อ่ามันมันเข็ดแรงอยู่หม้องนั้น
เอาแม่นบ่
ครับผม
ธรรมดา
อืม
อ๋อ โนนผาแดงเนาะครับเนาะ
ฟังแต่ว่าเฮ็ดผิดอั่น
ผาแดง
ขี้ไก่เดือนนั่นเต็มบ้านเขาเจ้าสอนให้ฟังให้คักต่อไปก็บ่ได้เต็มไปเบิดเลยว่าซั่นมันขึ้นมาว่าซั่น
อืม
อืม
อืมเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นสิเพิ่นมันสิอั่นอันคู่กันกับอันโนนบ้านบัว
ครับ
อืม
โอ
อยู่นำกัน
้ โน่นนั่นติ อืม
อยู่นำกัน
ครับ โนนคู่กัน
สายเดียวกัน
โนนเป็นปู่ศรีสงครามเป็นปู่สอันนี้ล่ะปู่ศรีสุโธน่ะมันสิสายของเขาเจ้า
ครับ
อืมนั่นน้ำน้ำสายนั่นเนาะ
อืมน้ำ
ปู่ศรีสงคราม
แล้วก็โน่นนั่น
สงคราม
โนน
โน่นนี่
โนนผาแดง
โน่นบ้านนาดนั่น
อืมเอาเด้
อั่น คนบุกรุกหลายเพิ่นก็สิอยู่บ่บุนี่เนาะ
อันแล้ว
คนบุกรุกหลาย
ครับ
จักไปปลูก
มันมานานนี่ก็ให้อันตัวใดเนาะสี่สี่เก้าหางว่าสี่เก้าหกสี่เก้าหกบ่มีขายแล้วเขาเจ้าซื้ออยู่หั่นเออแต่ว่าเห็นอยู่ในนี่เขาเขากันอยู่
บ่ อ๋อ
ครับ
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
อืมครับ
เก้าหกก็เป็นเลขดังอยู่เด้เนาะ
อืม
เอาท่านผู้ชมสามสี่เก้าบ่
สามสี่เก้า
สามสี่เก้าตัวเดียวชุดเดียว
สามสี่เก้า
อืม
เราก็ซื้อกลับเอาสี่สามเก้า
กัน
ครับ มาอย่างด่วนนะครับผม
สี่สามเก้า
มันก็เข้าเลขดังเขาเจ้าอยู่เนาะ
ครับเขาเรียกยังครับผม
คันตัวกลับมันไปตัวกลับ
แม่นเขาเลขดังอยู่สามเก้านะ
สามเก้า
เอาสิซื้อได้บ่
นั่นแหละอันละโทษโทษซื้อ
ซื้อสามตัวเลย สามสี่
ครับ
อืมโทษซื้อเอาหม้องใดเฮาได้ซื้อจังว่าบ่
เก้า อยู่นี่เบิดแล้วแม่นบ่
ได้ควรไปซื้อหามันอันนั้น
เบิดแล้วแม่นบ่
เบิดตัว
เบิดแล้วไปซื้อทางใหม่มันยังอยู่ดอกกันว่า
หามันได้ใช้หนี้ใช้สินไปเอาไว้
กันว่าสี่สามเก้านี่
ครับ
เก้าสามเก้าสี่นี่ยังอยู่แล้ว
สาม สามสี่เก้าสามเก้าสี่
สามสี่เก้า
มาหยังทางข่อย
สามสี่เก้า
ครับ
<laughs> ประหัดอยู่บ่
นะครับผม
สายทหารมาหรอบ่
พิจารณาเป็นแนวทางนะครับพี่น้องมาแบบด่วนๆนะครับจากคุณยายเป็นเด็กมาบอกให้ฟังว่าพี่น้องน้องหวยที่ผ่านมาตัวตื่นกันหลาย
ประหัดไปทางใดล่ะ
เจ็ดแนวทางครับ
ยังบ่ได้อยู่แม่
ครับ
จักโมงมา
เอาในคลิปนะครับ
ไม่เกินสิบโมง
เป็นของปูโนนผาแดงนะครับคุณยาย
สิบโมง สายทหารรอสิบโมงมันนะ
ผาแดงพี่น้องสามสี่เก้า
มาแล้วตัวแรกก็ศูนย์ตัวแรกศูนย์สองมา
ขอให้ท่าน ผู้ชม
ไปเบิ่งพหัสดีกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
ยาสามสี่เก้าสามเก้าสี่
อย่ายัง
ห้ายานั่นน่ะ
อ๋อเออเลือกเอาโลดเอาไหนพาไปดูกำแพงหน่อยเบิ่งทำพหัสทำงานจังใดเออมีสองโต๊ะกับหกสองโต๊ะอืมมีโต๊ะหนึ่งกับหกโต๊ะหนึ่ง
สิเต็มอีกแล้วอันนี้ก็สิเต็มอีกแล้วนี่
ทำงานอย่างขมักเขม้นจดรายชื่อเนาะ
เนื้อสื่อส่งปู
จดรายชื่อโทรศัพท์กับเขาบ่ขาดพุ่นน่ะ
เราประมาณ
รับสาย
สิบโมงเช้าจั่งซี้ได้
สิบโมงเช้ารอติดตามมหันลงคลิปให้เพิ่นอยู่บ่
แม่น ลงลงอยู่
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าครับผม
เลขเพิ่นมาเนี่ยเขาเจ้านั่งเอาสามสี่เก้าเขาเจ้าถูกแปดล้านว่างั้น
โอ้สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
บ่คือ
บ่คือเด้
สี่เก้า
คือเด้สี่สามเก้าเด้
สี่เก้าซื้อมามันก็บ่ตีออกจักเที่ย
เก้าสี่สามเก้าเอ้าเขาเจ้าได้วังหันเขาเจ้าก็ซื้อกลับห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าห้าเจ็ดเขาเจ้าได้สามตัวแต่ว่าได้ตั้งแปดล้านว่าซั่นก็ซื้อพลิกเอาเนาะสี่สามเก้าเลขอันเมสซี่เพิ่นก็ได้อันแปดเก้าแปดสี่เก้าเด้อล่ะอือแปดสี่เก้าเด้อล่ะอันนี้สามสี่เก้านะอ้อสิออกสี่เก้า
ดวงไผดวงมันดอกนี่
แม่นอยู่จังหวะไผจังหวะมันซื้อไว้นั่นล่ะจักเล็กจักน้อยเนาะวันนี้วันหวยออกเราจะรวยรวยไปด้วยกัน
นะครับผมเดี๋ยวเข้าสีมาเบิงไปต้องขันมาฟังไปต้องขันนะครับ
เราจะรวยรวย
ว่า ตัวไหนนะพี่น้องเดี๋ยวเข้าติดตามรับชมเลยครับผมนะครับ
กาแฟ เจ้าสั่งกาแฟอยู่ในนั่นแหละ กาแฟเพื่อสุขภาพสองร้อยเก้าสิบเก้าสองห่อส่งฟรีนะคะอันนี้คอลลาเจนอันนี้เม็ดฟูค่ะ เม็ดฟู โอ้ย โอ้ยเม็ด คอลลาเจน เม็ดฟูเพื่ออีหยังชะลอวัยตัวนี้ ชะลอวัยเม็ดฟูชะลอวัยกาแฟเพื่อสุขภาพความดันเบาหวานกินได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คืออุ้ยมาใหม่ มาใหม่รูปโสมใหม่อันนี้
ข้างในคือเก่า
มือข้างในคือเก่าอันนี้ day night cream เนาะตัวนี้
อ่ะ
night cream ตัวนี้ day cream ค่ะ day cream ค่ะ พร้อมสบู่ เจ๊แดง มีหลายอย่าง แล้วก็ แคลเซียม ความ แคลเซียมตัวนี้นี่ บำรุงกระดูกผู้ใดเป็นโรคเกาต์ปวดกระดูกหายปวดแน่นอนเจ๊แดงรับประกันเพราะคนอยู่บ้านนี่เขาเจ้า กินหลายเนาะค่ะ สบู่มากค่ะ เราก็จะจัดการแพ็คไปให้เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะสามสี่เก้าค่ะ สามสี่เก้า
ค่ะ